เรามาทำความรู้จักทีละฟังก์ชันนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นจักรรุ่นกลางที่จะเริ่มมีปุ่มมีวงล้อสี่ซ้า5อันงงไปหมดเลยนะคะ อันดับแรกนะคะแหม่มอยากให้ทุกคนทำความรู้จักกับวงล้อด้านข้างตรงนี้นะคะ ลองหมุนเข้าหาตัวดูสักแบบประมาณ 4-5 รอบนะคะ พอทุกคนหมุนเข้าหาตัวสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คือเข็มเนี่ยมันจะลอยแล้วมันก็จะปักตามรอบของการหมุนแบบนี้นะคะ ตัววงล้อตัวนี้จะสัมพันธ์ค่ะกับการปักเข็มขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ประโยชน์ของมันคือเวลาเราเย็บงานที่เป็นซอกเป็นหลืบเล็ก ๆ หรือเป็นการหักมุมเนี่ยเราจะใช้การหมุนมือเข้าช่วยประมาณ 2-3 step นะคะ วงล้อสำหรับลายนะคะที่ใช้เย็บผ้าตรงนี้ แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีลายไม่เท่ากันนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะสามารถเย็บตรงซิกแซกได้หลายแบบนะคะ แล้วก็สามารถถักรังดุมได้ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนลายที่ต้องการจะเย็บง่ายมากค่ะ ก็แค่หมุน มันคือความห่างของฝีเข็มอะค่ะ ว่าเราต้องการความห่างในการเย็บเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแหม่มชอบ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวแหม่มชอบอยู่ที่ประมาณ 2.5 ก็คืออยู่ตรงกลางระหว่าง 2 กับ 3 นะคะ มันหน่วยเป็นมิลลิเมตรอะค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับงานนะคะว่าเราต้องการตัวฝีเข็มเนี่ยกว้างเท่าไหร่เนาะ นอกจากความกว้างแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความถี่ห่างด้วยว่าเราอยากได้ถี่ห่างของตัวเส้นเย็บของเขาเนี่ยเท่าไหร่นะคะ Needle positioning นะคะ พอเราลองขยับเนี่ยตัว needle positioning ตัวนี้มันจะปรับได้ 3 ระดับคือชิดริมซ้ายนะคะ เข็มก็จะไปอยู่ริมซ้ายนะคะ อยู่ตรงกลางposition ของเข็มก็จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ ชิดริมด้านขวานะคะ คือการปรับได้แบบนี้มีข้อดีแตกต่างจากหลาย ๆ รุ่นที่ไม่มีฟังก์ชัน needle position นะคะ ก็คือว่าบางทีเนี่ยเราต้องการที่จะเย็บริมงาน แต่ว่าเข็มของหลาย ๆ รุ่นนะคะ ปักได้เฉพาะ center ตรงกลางอย่างเดียว ถ้าเป็นเส้นเย็บตรงนะ มันก็จะต้องทำให้การกะนะคะ ขนาดของริมงานที่เราจะต้องการเก็บเนี่ย ลำบากนิดนึง แต่อันนี้ก็คือถือว่าสะดวกนะคะ แต่ถ้าใครเย็บคล่องแล้วมันก็ไม่มีปัญหาปะต่อให้เข็มปัก center ตรงกลางก็เถอะ tension คือความตึงด้ายค่ะ ในเรื่องของการปรับความตึงด้ายแหม่มเคยทำคลิปสอนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ reverse หรือการเย็บย้ำนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเย็บย้ำก็จะอยู่ด้านหน้ากดค้างลงแล้วก็เหยียบนะคะ มันก็จะถอยหลังเป็นการเย็บย้ำซึ่งเหมือนกับการขมวดปมด้ายให้กับเรา